ดินที่กำลังเสื่อมสภาพกำลังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งเพราะเจ้าสิ่งนี้ ผมสงสัยจริงๆครับว่าเจ้าน้ำส้มควันไม้แบบแห้งเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง และคนที่จะบอกผมได้ก็คือผู้ชายคนนี้ครับวิทยาสันติสุขไพบูลย์
พี่วิทย์ครับน้ำส้มควันไม้แบบแห้งมันคืออะไร
น้ำส้มฟันไม้แบบแห้งเนี่ยครับคือกระบวนการที่เอาน้ำส้มฟันไม้เนี่ยครับไปบรรจุลงในวัสดุที่มีลักษณะคล้ายๆกับฟองน้ำนะครับให้ทำหน้าที่เป็นตัวดูดซับเวลาเรานำไปใช้เนี่ยครับเราสามารถนำไปใส่ในดินนะครับมันสามารถขับไล่แมลงที่อยู่ใต้ดินได้สามารถขับไล่แมลงที่อยู่บนดินได้
ครับ
ในขณะเดียวกันสามารถปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้
โอ้โหถ้าประโยชน์เยอะขนาดนี้อยากรู้แล้วสิครับว่าเขาทำกันยังไง พี่วิทยาเขาไม่หวงวิชาครับเริ่มต้นจากการวางเศษไม้ให้เป็นกองก่อนจากนั้นก็ถมขุยมะพร้าวให้มีความหนาประมาณสามสิบเซนติเมตรอย่าลืมถมปิดขอบให้เรียบร้อยด้วยนะครับ จากนั้นก็จุดไฟให้ความร้อนได้ไล่ความชื้นในเนื้อไม้จนอุณหภูมิภายในสูงขึ้นถึงระดับ สี่ร้อยยี่สิบ องศาเลยทีเดียว
ผ่านกระบวนการในการเผาถึงสามครั้งนะครับขุยมะพร้าวหรือแกลบเนี่ยครับก็จะถูกเผาให้กลายมาเป็นถ่าน น้ำส้มฟันไม้ก็จะทำการดูดซับเอาไว้อยู่ในขุยถ่านอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเผาครบสามครั้งเราก็จะได้น้ำส้มควันไม้แบบแห้งเพื่อใช้เตรียมดินสำหรับการเพาะปลูกแล้วล่ะครับ
ในช่วงระยะเวลาที่น้ำส้มฟันไม้แบบแห้งนี้ครับปกคลุมหน้าดินอยู่นั้นจะทำการปรับสภาพดินนะครับที่มีสารเคมีสะสมอยู่นะครับทำการขับไล่แมลงที่อยู่ในดินนะครับจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักตัวหรือพักดินนั้นประมาณเจ็ดวันจึงจะสามารถนำแปลงนั้นไปทำการเพาะปลูกพืชได้
การใช้ธรรมชาติเยียวยาธรรมชาติไม่เพียงทำให้เราได้อิ่มท้องและปลอดภัย แต่ยังทำให้พระแม่ธรณีได้มีสุขภาพที่แข็งแรง